สำนักงานสถิติแห่งชาติได้จัดทำสำมะโนธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการและสำมะโนอุตสาหกรรมพุทธศักราช 2565 เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียดของสถานประกอบการทั้งที่อยู่ในระบบทะเบียนนอกระบบทะเบียนมีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของสถานประกอบการเช่นจำนวนประเภทธุรกิจและขนาดของสถานประกอบการจำนวนคนงานลูกจ้างค่าตอบแทนแรงงานค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานรายรับแหล่งเงินทุนสินทรัพย์และหนี้สินของสถานประกอบการเป็นต้น สำหรับประโยชน์ของข้อมูลโครงการสำมะโนธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการและสำมะโนอุตสาหกรรมโดยข้อมูลที่เก็บมานั้นจะนำมาวิเคราะห์เพื่อแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างการกระจายตัวและลักษณะการดำเนินธุรกิจของสถานประกอบการจะเป็นประโยชน์ต่อหลายภาคส่วนดังนี้ 1. ภาครัฐจะใช้ในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีประสิทธิภาพกำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับประเทศและระดับท้องถิ่นการจัดทำแผนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME จัดทำบัญชีประชาชาติเพื่อกำหนดทิศทางการขยายตัวทางเศรษฐกิจ 2. ภาคเอกชนจะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจวางแผนธุรกิจการตัดสินใจลงทุนการขยายกิจการใช้ศึกษาวิเคราะห์ต่อยอดสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจเพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จซึ่งเป็นผลทำให้การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในประเทศโดยรวมดีขึ้น 3. ภาคประชาชนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากภาครัฐอย่างตรงจุดเพิ่มโอกาสในการประกอบกิจการการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากภาครัฐ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ www.nso.go.th สำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วศาลากลางจังหวัดอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วเว็บไซต์ www.sakaeo.nso.go.th Facebook NSO สระแก้วโทรศัพท์ 037425064 โทรสาร 037425065
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี มาร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ